สวัสดีครับผม ครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ แอดทำงานเหมือนเดิม แล้วก็มีเวลาว่างประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็จะพามาทำบุญนะครับ ไหว้พระนะครับ ที่ วัดเขามโนรมนะครับนู่นนะครับ เห็นไหมฮะ อยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ คนนี้ทางขึ้นคนทำบุญนะครับ เกียร์ได้ขึ้นไปทำบุญมาแล้วนะครับ ก็เลยลงมาถ่าย นะครับพอดีแอดมา กับ เพื่อนที่บริษัท แต่เพื่อนที่บริษัทเขา อายุอานามค่อนข้างมากแล้ว เขาก็เลยไม่ขอขึ้นนะครับ <laughs> นะครับนี่ครับมี ดูอีกทีนะครับจะสวยๆครับ คนคนมาทำบุญกันเต็มเลย เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ คือถึงจะมีแดดนะครับแดดจัด แต่ที่นี่ไม่ร้อนครับ อากาศเย็นกำลังเย็นสบายเลยนะครับ ครับผมแป๊บหนึ่งพอดีไม่อ่าโอเค อ่าไม่ค่อยได้ยินตรงนี้จะ ถ้า มาเป็นทีมหรือมารถส่วนตัวมาแล้วไม่อยากเอารถขึ้นเขามาก็ จะมีรถ กระบะนะครับ มารับ รับส่งอยู่ที่ตรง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 เรียกตรงตีนเขา นะครับเนี่ยครับเนี่ยกำลังมาแล้วเนี่ยนะฮะ นะ เห็นไหมฮะเนี่ยนะอ่าจะมีรถรับส่งนะครับอยู่ข้างล่างก็ได้ไม่จำเป็นต้อง ขึ้นมาแต่ของแอดนี่เอารถน้องขึ้นมาเอง จอดอยู่นู้นข้างล่างนะครับ นะเนี่ย สักการะนะครับนะฮะ นี่จุดเช็คอินนะครับ จุดเช็คอิน มา ฮอด มาเถิงละเด้อ นะครับ ภาษาน่าจะเป็นประมาณแบบ น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นทางกระเลิงหรือเปล่านะครับ ละเด้อละเด้อเนี่ยฮะฮะ ผู้ไทยละเด้อกระเลิงอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะครับเนี่ย บรรยากาศก็สวยครับ เอาฝากถ่ายได้ก็ได้ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ่ายให้ ได้ครับผม ไม่เป็นไรครับตรงนี้ พอดี หลังเที่ยวนะครับให้ถ่ายรูปให้ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นก่อน อ่าพอดีย้อนแสง นะครับ ย้อนแสงปิดปิดหมวกแล้วมันจะมืดนะครับอ่าผมบอกผมแจ้งไว้ก่อนโอเคนะครับ สักครู่นะครับหนึ่งสองสาม ปึ๊บอ่าเดี๋ยวอีกรูปครับ กันเสียกันเสีย นะครับอ่า อ่าโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับพ่อใหญ่ขอบคุณครับ ครับ นะครับอ่าไหลต่อไหลต่อ นะครับอ่าโอเค แต่พอดีต้องปิดหน้าไว้นิดนึงนะครับ เราจะเดินมาทางนี้นะครับ ก็จะมี คนมาเที่ยวเยอะนะครับมันจะมี ที่พ่นแอลกอฮอล์ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้รื้อออก เนาะ นี่นี่เราจะผ่านมาทางนี้เคาะระฆัง นะครับนี่ผ่านเข้าไปเคาะระฆังนะครับ อะไร นะครับ เราก็จะเดินมาที่พญานาค นะครับอาจจะ ถ้ามาเที่ยวนะครับสถานที่ที่เป็นภูเขาทั้งลูกเนี่ย มันก็จะ ประมาณว่า ไกลหน่อยเดินไกลหน่อยนะครับ สมัยก่อนตรงนี้เขาชาวบ้านเขาจะมาเก็บพวกผักหวานพวกอะไรเงี้ยครับของป่ากัน นะครับ นี่มันแกะเขาแกะ กำลังแกะสลักหินนะครับนะครับ ช่างกำลังแกะสลักหิน ตัวภูมิทัศน์นะครับ นะครับดิบๆเราก็จะถ่ายกันดิบๆแบบนี้ครับ มันก็จะยาวหน่อยแล้วมันก็จะเหนื่อยหน่อย แล้วมันก็จะได้ยินเสียง แอดเดินแล้วก็หอบ นะครับ นี่ฮะ นี่เอาผ้าแดงมาผูก นะครับ ดีครับผม เรามาเย็นๆค่ำๆจะได้ไม่หลงทาง นะครับ นะฮะ นี่พญานาค พญานาคครับผม นะฮะ พญานาคพญานาคครับผม นี่ เราก็จะถ่ายไปเรื่อยนะครับเพราะเดี๋ยวยังไงทีมงานเราก็จะเอาไป ตัดต่อ อีกทีหนึ่ง ให้มันสวยงามอันนี้ดิบๆนะฮะ พญานาคครับผม นะครับ ทำอันนี้เรามาช่วงนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง นะครับ นะฮะ ปึ๊บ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  นี่นะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวแอดขออนุญาต ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมาไลฟ์สดต่อนะครับขออนุญาตไหว้ก่อน ครับผม
เมื่อวานเขาไปปลอมถูกมาก็ได้ใบหนึ่งด้วย ยังไงก็ต้องถูกคอยดู ดูเลขเดี๋ยวนี้ถูกไหม ยังไงก็ถูก ถูกแน่นอน จริง
ภูมโนรมนะครับภูมโนรม จังหวัดมุกดาหารนะครับ โอเคโอเคนะครับ ปึ๊บ
ไม่รอดปะ
สวยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวไปหามุม นี่ นี่พญานาคครับผม เห็นนะ พอดีเรามาช่วงบ่ายพอดีย้อนแสงนิดนึงครับเราต้องหามุม ถ่าย ครับ นะฮะนี่ ครับ โอเคปุ๊บ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะแล้วเราต้อง ออกจากจุดนี้แล้วครับ เราต้องออกจากจุดนี้แล้วพอดีนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วเราก็ ครับ
ฟรีไหม
นะฮะ คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เรามองเห็นวิวนะจะเป็นเหมือนกับ น่าจะเป็นสวรรณเขตนะครับทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงไป ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีนะฮะ นะฮะเนี่ยจะมีค้ำหินนะ มีค้ำหินด้วยฮะ ผมจะเอาไม้มาค้ำหินกัน นะมันเป็นความเชื่อครับเราก็จะ ค้ำสักหน่อยนึง ค้ำหินนะครับนี่เออเออ เนี่ย มันก็จะมีเสียงหอบแล้ว นะครับ เวลาเราถ่ายไปเรื่อยเดี๋ยวทีมงานเก่าเราเก่งเดี๋ยวก็ตัด ครับ แต่อยู่บนเขาเน็ตสัญญาณเน็ตอาจจะไม่ค่อยแรงนะครับ นะครับ เดี๋ยวมือนะครับเดี๋ยว ขึ้นมาแล้วนะครับ พอดีแอด แอดมองไม่ค่อยเห็นนะครับพิมพ์อะไรมาไม่แน่ใจแอดมองไม่ค่อยเห็นหรอก นะฮะแอดก็จะไล่ไปเรื่อยนะครับ
เขาดังแห้งปะ
ก็
บอกเป็นยัง นี่แหวน บอกว่าคุณเบอร์ฟ้า
ตอนลงมันจะเร็วนิดนึงตอนขึ้นก็จะช้านิดนึงนะครับ ฮะ ฮะ นะ ทางเรียนนะครับ เราก็จะลงมาทางนี้นะครับ ลงไปหา สมาชิกหน่อย สมาชิกน่าจะหิวข้าวแล้ว นะครับ เป็นพนักงานที่มาด้วยกันนะครับ ร่มรื่นครับบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นดีเลยอะ เดิน มีแดดก็จริงแต่ไม่ร้อนนะไม่มีความรู้สึกร้อนเลย นะครับเนี่ย อันนี้หอชมวิวอีกหอหนึ่ง แล้วอ่า ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนบอกได้เลยว่าไม่ร้อน ถึงแดดจะถึงแดดจะออกนะครับแดดจะจัดแต่อากาศไม่ร้อนเลย เดินสบายเลยเนี่ย ตรงจุดนี้เหมือนกับว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี้คนจะเต็มเลยนะครับ นะฮะ ถ้ามาหน้าฝนก็จะมีน้ำไหลลงมาปุ๊บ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 เป็นทอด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 นะครับ อันนี้หน้าหนาวแล้วหน้าแล้งจะไม่มี แต่ผมไม่แน่ใจว่าช่วงสงกรานต์เขาน่าจะเปิดนะครับน้ำตรงนี้ให้คน มาให้มันเย็นๆนะครับชื่นใจ ตอนนี้ทางลง ทางไปห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นร้าน ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ นะฮะนะฮะ นี่นะดูบรรยากาศรอบๆเสียดายมันย้อนแสงไปนิดนึง นะครับ อ่านี่นะครับนี่ แต่มาง่ายนะครับมามุกดาหารมาเที่ยวมุกดาหารก็แวะขึ้นมานะครับถ้ารถ ไม่อยากก็คือประมาณว่าเหมือนว่าถ้ารถไม่แรงอะไรเงี้ยไม่อยากจะรถขึ้นมาบนเขา เพราะทางมันจะแคบนิดนึงเราก็จอดรถข้างล่างแล้วจะมีรถรับส่งฟรี นะครับมีที่ร้านขายของฝากด้วยข้างล่าง ครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะชมวิวนะครับ เดี๋ยวผมลงมาเรื่อยๆแล้วลงมาที่ลานจอดข้างบน นะครับ พอดีไม่ไม่มี ไม่มีทีมงานมาช่วยนะครับไม่ได้มีทีมงานมาช่วยจัดฉาก เซตฉากอะไรก็ถ่ายสดๆครับ เนี่ยพอลงมาตรงนี้เน็ตเริ่มมีแล้ว เน็ตเริ่มแรงแล้ว นะฮะ นี่ นะครับมาที่ลานจอดรถแล้วครับ แต่เราก็มีเวลาน้อย นะครับพอดี ช่วงบ่ายแอร์ต้องเข้าไปทำงาน นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูที่จุดชมวิวลานลานกว้าง นะครับ นี่ครับชมวิว นะครับ ก็จะมีศาลาให้นั่งนะครับ อ่า ฝั่งนู้นนะครับ เรามองเห็นริบๆนู่นนะครับนะครับนะ อันนี้ก็คือนะฮะสะพานมิตรภาพไทยลาว ของมุกดาหารนะครับแม่น้ำนี้น่าจะเป็นแม่น้ำโขง นะครับนะฮะ พยายามฉายภาพไม่เร็วนะครับตอนนี้ช้าๆได้แล้ว นะฮะวิว ประมาณนี้นะครับนี่สุดหูลูกตาเลยครับ ลมลมแรงมากครับได้ยินเสียงไหม ลมแรงมากนะครับเนี่ยฮะ บอกแล้วว่า อากาศเย็นสบายนะครับโอ้นู่นริบๆนั่นน่าจะเป็นหอดูดาวหรือเรียกหออะไรนะหอชมจุดชมวิวนะครับนั่นน่ะ กลมๆนู่นเห็นไหมเห็นไหมอ่า เอ๊ะต้นไม้บังหรือเปล่าที อ่าตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปหมดถ่ายตรงนั้นไหม อย่างนั้นเดี๋ยวเดินไปครับ ตรงนั้นเป็นหอดูดาว ของจังหวัดมุกดาหารเอ้ยของหอชมวิวผิด นะ อ๋อเว้ยเว้ยเว้ย อืม นะอ่ะเอาเลยเอาเลย อ่าเดี๋ยวตรงนี้ ได้นะฮะ ชมวิว เข้าไปได้ไหม เออ ชมวิว ตรงนี้บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับเนี่ย โอ้เนี่ยถ่ายพยายามจะถ่าย ครับนะ ฉายมา แล้วครับลม อะไรนะก็ฉายไปเนาะนี่ตรงนี้จะเป็นภูเขาครับในภูเขา เออเนี่ยไปกันมาตรงนี้จะมีพ่อปู่พญานาค เนี่ย สวยตั้งตระหง่านสวยเลยครับ นะ แต่ปัญหาคือ หาทีมงานไม่เจอทีมงานไปไหนไม่รู้ นะครับ เต็มอิ่มยังครับเต็มอิ่มกับบรรยากาศอย่าง นะครับ ห้องน้ำใหญ่มากนะครับ ในห้องน้ำข้างล่างนะเนี่ย ข้างล่างที่เป็นห้องน้ำนะเนี่ยสร้างใหม่เลย ใหญ่มากสำหรับไว้แล้ว อยากจะถ่ายภาพไปดูแต่บังเอิญมันย้อนแสงนะครับเนี่ย นะครับถ้ามาตอนเช้าน่าจะสวยเพราะแสงมาทางนี้ นะครับแสงทางนี้จะสาดเข้า นะฮะ จะมีจุดที่นั่ง จุดให้นั่งนะครับ โดยรวมมันภาพโดยรวมนะครับ นะครับ นะฮะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ครับนี่ จะมีรถจุดเนี่ยรถพาแล้วรถรับท่องเที่ยว เป็นชั้นๆเป็นชั้นๆมานี่ชั้นอีกชั้นหนึ่งข้างบนนั่นก็ตรงหอดูดาวนั่นหอ หอชมวิวนั่นอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยมา เห็นไหมฮะอ่าเนี่ย เออเนี่ย นะฮะอ่า อ่าโอเค อืมเห็นไหม โอเคครับ เห็นไหมฮะ อ่าโอ้โหลมแรงมาก เนี่ยเห็นไหมอ่า อ่าโอเคครับผมวันนี้อาจารย์ก็ พามานะครับชมวิว นะครับที่ภูมโนรมนะครับ วัดภูมโนรมหรือวัดพระพุทธบาท ภูมโนรมนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ นะครับเราก็ขอจบนะครับการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราก็ ทางทีมงานเขาก็จะเอานะครับ ประมวลภาพมาตัด นะครับมาตัดเป็น YouTube นะครับลงช่อง YouTube ยังไงฝากติดตามช่อง YouTube เก๋าฮอลิเดย์เหมือนกันนะครับ ครับผม บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า แอดบานได้ไป ทำงานที่จังหวัดต่างๆนะครับแล้วมีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็จะ แวะเก็บภาพสวยๆนะครับมาฝากครับ อ่ะตอนนี้แอดบานต้องขอไป ถ่ายรูปบันทึกภาพก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ